ที่ ปาดอีพ่ออีแม่ข่อยกล้วยใหญ่กล้วยหอมใหญ่ <laughs> ปาดมันหน่วยใหญ่หน่วยยาวเด็กกล้วยหอมใหญ่
พี่น้อง
กล้วยหอมใหญ่บ้านทรัพย์สมบูรณ์โอ้ยสมซื้อบ้านให้ บ้านทรัพย์สมบูรณ์สมบูรณ์บ่สุยังกล้วยก็สมบูรณ์โอ้ย ปา ปาดนอกจากจะกล้วยใหญ่ละบะขามยังเนี่ยพ่อ ปา
เปรี้ยวไม่มีหวานครับ
มะขามเปรี้ยวไม่มีหวานครับโอ้ยก็บ่น่าถามเราเลยเนาะมะขามเปรี้ยวไม่มีหวานพะนะ บ่เอาดอกพ่อสนะเคสแคลโอ้ ตายแล้วเปรี้ยวไม่มีหวาน บ้านทรัพย์สมบูรณ์สมบูรณ์สมซื้อบ้านอีหลี อันใดล่ะอีหยังล่ะปลาปลาใหญ่ก็มีติ ปลา ปลาดุก
ได้งบประมาณจากมสารคาม
เต้
เขาให้วิสาหกิจชุมชนละหนึ่งแสน
โอ้อันนี้เป็นผลจากอันงบวิสาหกิจชุมชนละหนึ่งแสนน่ะ
ครับม
บาท